สวัสดีครับ วันนี้ MOTO9 พามาเยี่ยมร้านอุ่นใจแบตเตอรี่นะครับ เป็นร้านที่จำหน่ายแบตเตอรี่มีหลากหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ เพื่อนๆสนใจมาเยี่ยมชมกันได้นะครับ บริการดีนะครับ เป็นกันเอง มีหลากหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ ร้านตั้งอยู่ที่ ปั๊มเอสโซนะครับ ถนนสุวินทวงศ์ฮะ ตรงข้ามเรือนจำนะครับ แถวมีนบุรีนะครับ
สวัสดีครับวันนี้มาแนะนำเรื่องแบตเตอรี่นะครับ
อ่า
นะครับ ของร้านอุ่นใจแบตเตอรี่
ร้านอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
อยู่ถนนสุวินทวงศ์ครับตรงข้ามเรือนจำมีนบุรี อยู่ในปั๊มเอสโซเลย
ร้านเมโซ
เลี้ยวเข้ามาในปั๊มปุ๊บเจอเลยครับร้านแบตเตอรี่
อ๋อแป๊บนะ
ครับผม
อ๋อร้านเอโซ โอเคครับ
ครับผม วันนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการเลือกซื้อแบตเตอรี่นะครับ
อ่า
แบตเตอรี่ก็จะมีอยู่ สามชนิดด้วยกันนะครับ อ่ารบกวนตากล้องมาดูทีนะครับผม
อ่าโอเค
อันนี้เขาเรียกแบบธรรมดานะครับ แบบเติมน้ำ
อันไหนอันอันไหน
ซึ่งลักษณะ ก็จะเป็นจุกด้านบน
อ่าสุกด้านบน
นะครับแบบชนิดแรกคือเติมน้ำก็เป็นรุ่นที่ใช้กันมา รุ่นแรก
ลูกเติมน้ำเหรอ
ใช่ครับตอนนั้นธรรมดา
แล้วถ้าเปิดเปิดเป็นอะไรอ่ะอ่ะเปิดดูหน่อย
อ่าก็เป็นข้างในก็เป็นแผ่นเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นสันธาตุแผ่นอะไรเป็นน้ำซึ่งก็จะให้ดู
อันไหนอันไหนนะ
นะครับ
อันนี้กึ่งใช่ไหม
กึ่งก็จะมีแล้วแต่ยี่ห้อนะเขาจะมีหลายยี่ห้อ เช่น Panasonic สาม เค หรือ จี เอส อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
วิธีการดูก็คือ ถ้ากึ่งเนี่ยจะเป็นลักษณะคือเป็นฝาเรียบแล้วมีสติกเกอร์ปิดก็ได้เลยไม่ได้ไม่ปิดก็ได้
อันนี้กึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ อ่า อย่างเงี้ยครับไม่ได้แห้ง วิธีการดูยังไง เราก็ดึงสติกเกอร์ขึ้นมาดู
อ่ะอันนี้มันไม่ใช่แบบแห้งไง
ไม่ใช่แห้งครับ อันนี้ไม่แห้งนะ เปิดมาก็จะเป็นกลุ่มมีรูเติมน้ำ
อ๋อ
แต่สเปคเขาจะดีกว่ารุ่นอย่างนี้ คือจะกินน้ำกลั่นน้อยกว่า
กินน้ำก่อนน้อยกว่า
อ่า ใช่ครับ
คือคือมันอย่างนี้อันนี้อันนี้แบบน้ำ
แบบน้ำกินน้ำกลั่นเยอะ
กินน้ำก่อนเยอะ
ใช่ครับ แล้วแต่ยี่ห้อที่จะจะซื้อนะครับ ก็แล้วแต่อย่างกลุ่มพวกนี้ก็จะเป็นกึ่ง แบบกึ่งทั้งหมด
ไหนอ่ะกึ่งเหรอ
ยี่ห้อตามนี้เลย
อ๋อนี่กึ่งทั้งหมดเลย อืม
นะครับ อ่า แล้วแต่ยี่ห้อจะเลือก อันนี้เลือกกับกึ่งทั้งหมด จะเป็น สาม เค Panasonic เอฟ บี หรือ จี เอส
อ๋อนี่กึ่งเหรอ
ใช่ครับแบบกึ่งแห้งทั้งหมด ทางร้านก็มีจำหน่ายทุกยี่ห้อนะครับ ตามแบรนด์นี้
อ๋อ
นะครับ
อันนี้กึ่งอ่ะกึ่ง ไอ้
การดูแบตแห้งสุดท้าย
แบตแห้งเหรอ
ใช่แล้วครับ
แบตแห้งนี่มัน
ลักษณะแบตแห้งนะครับ มันจะไม่มีรูให้เติมน้ำกลั่น
อ๋ออันนี้มันที่เอามาปิด
ใช่ แบตแห้งก็คือซูเปอร์ที่แบตได้เลยครับ
เออแบตอ่ะ
ต่อให้ลอกสติ๊กเกอร์ มันก็ไม่มีรู
อ่าลองสติ๊กเกอร์เลย อ่าไม่มีรูเนาะ
อ่า ซึ่งมันจะมีแค่บางรุ่นที่มันมีแห้งนะครับ
แบตแห้ง แบตแห้งต้องเติมน้ำกันไหม
ไม่ต้องครับอันนี้ใช้ไปจนหมดอายุเลยแบตเตอรี่
อ๋อเหมือนแบตมือถือเลย
ใช่ครับ
อ๋อ
แบตแห้งอายุการใช้งานก็อยู่ประมาณสักสองปีนะครับ
โอเค
โดยเฉลี่ยแต่ถ้าเป็นกึ่งเติมน้ำก็ประมาณหนึ่งถึงสองปีเฉลี่ย
อ๋อ สองปีเฉลี่ยนะ อันนี้เคยเห็นเขาใช้ สี่ปีเลยเหรอใช่ข่าว
ใช่ครับ มีลูกค้าใช้งานถึงสี่ปีก็มี มันก็จะมีขนาดตามแอมป์ตามรุ่นรถ
ยี่ เหรอ ยี่ห้ออะไรอ่ะอันเนี้ยขอดูหน่อยดิ
อันนี้ยี่ห้อบอสนะครับ
อ๋อบอสนี่สี่ปีเลยเหรอ อ๋อโอเคเนาะอ๋อบอส ตัวนี้ใช่ไหมฮะ แบตแห้งเหรอ
ใช่ครับ เป็นแห้งนะครับ
อ๋อ สี่ปีนี่ไม่ธรรมดานะสี่ปีเนี่ย
ใช่ครับ
โอเคสี่ปี
เฉลี่ยต่อเดือนคุ้มมากครับไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทค่าใช้งาน
อ๋อโอเคอ่ะต่อ อันนี้อันนี้อันนี้ก็เป็นแบตแห้งเหมือนกันใช่ไหม ตัวเนี้ย
ไม่ใช่ครับอันนี้ก็เป็นกึ่งครับ
อ๋อกึ่งใช่ไหม
ถ้ากลุ่มเป็นยี่ห้อ Panasonic ทั้งหมดนี่จะเป็นกึ่งทั้งหมด
อัน
ซูมยี่ห้อก็ได้
มันมันไม่เห็นมันไม่เห็นมีรูเติมน้ำกันเลย
ถ้าในกลุ่ม Panasonic ยี่ห้อที่ผมบอกตอนนี้
เออ
ตอนแรก
ไหนอะ
อันนี้ก็เรียกเป็นกึ่งครับ
มันไม่ มัน
ง่ายๆคือถ้าอยากรู้เราก็เปิดดู แต่ว่าส่วนใหญ่ลูกค้าจะเข้าใจว่าเป็นแห้ง
อ๋อนี่ไง
ทั้งหมดนี่ก็เป็น กึ่งทั้งหมด
อ๋อกึ่งทั้งหมดใช่ไหม
Panasonic เป็นกลุ่มอยู่แล้วกึ่งอยู่แล้วเขาไม่มีแห้ง
อ๋อไม่มีฮะ
บริษัทก็ไม่ทำแห้งใช่ครับ
อ๋อเหรอ อ๋อโอเค
ครับ ส่วนแบตเตอรี่ลักษณะ แบตเตอรี่ก็จะมีลักษณะอยู่สองแบบเขาเรียกว่าแบบขั้วจมกับขั้วลอย
อืม อ่ะ โคจมโคลอยอีก โคจมโคลอยเป็นไง อัน
อ่าลองซูมมาให้ใกล้กันเลยครับ
มันไม่เหมือนกันอีกเหรอ อ่ะมันมันไม่เหมือนกันเหรอสองอันตัวนี้เนี่ย
เหมือนกันครับลักษณะนะครับ
อ๋อขั้วลอยเป็นงี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ขั้วลอยคือมันลอยขึ้นมาอย่างเงี้ย
ขั้วลอยก็คือจะสูงกว่าเปลือกแบตเตอรี่
อ่าเออเห็นเลย
ส่วนขั้วจมก็คือจะเสมอเปลือกแบตเตอรี่จะไม่สูงขึ้นมา เสมอเปลือกแบต
เอาเหรอ แล้วมันต่างกันไงมันใช้ต่างกันยังไง
ลักษณะกลุ่มใช้ก็คือถ้ากลุ่มขั้วจมจะเป็นลักษณะการใช้กับรถยุโรป
อ๋อขั้วจม
เช่นรถเบนซ์ บี เอ็ม เอ็ม จี
อ่า
นะครับวอลโว่ทั่วไปจะเป็นกลุ่มรถยุโรปทั้งหมด นะครับจะเป็นขั้วจม
อ๋อ
ส่วนครับลักษณะขั้วลอยก็บ้านเราทั่วไปเช่น
ขั้วจม
โตโยต้า ฮอนด้า ซูซูกิกลุ่มทั่วไปอะครับวีโก้
อ๋อ
ดีแม็ก
โอเค
ครับ ส่วนการเลือกซื้อก็ดูตามแอมป์ตามรุ่นรถที่ใช้อยู่
มัน มันมีซ้ายมีขวาไหม
มีครับ
อันนี้เราดูไงอ่ะ บวกลบงี้เหรอต้องดูงี้เหรอเวลาซื้อ
ใช่ครับดูที่บวกลบแต่ว่าก็ต้องดูตามรุ่นรถที่บอก แต่ที่ร้านก็มีทุกรุ่นนั่นแหละครับ
อ๋อ อันนี้ข้อกลับใช่ไหม
อ่าลักษณะอย่างเงี้ยครับทั่วไปได้เป็นขั้วตามนี้
อ๋อโอเค เวลาลูกค้ามาซื้อเขาเขาเขาจะดูอะไรบ้างเวลาซื้อ
อันดับแรกก็ซื้อ ดูที่แอมป์ครับ
แอมใช่ไหม
ราคาแบตเตอรี่ขึ้นอยู่กับแอมป์ที่ซื้อ
แอมเนาะแอมแอมคืออะไรอ่ะ
ใช่ครับ อ่า
อย่างเช่นอย่างเช่นอ่ะ
ลูกค้าส่วนใหญ่จะเข้าใจว่า
เออ
เบอร์ตรงเนี้ยจะเป็นเบอร์แอมป์
เบอร์ไหนอ่ะ
อย่างเช่นตัวนี้ไอ้เก้าร้อยห้าศูนย์เนี่ยไม่ใช่แอมป์มันเป็นเบอร์แบตเตอรี่
อ๋อ อ๋อ อันนี้ไม่ไม่ใช่ร้อยห้าสิบแอมป์
อ่าใช่ครับลูกค้าจะเข้าใจว่าเป็นร้อยห้าสิบแอมป์ ต้องมาดูที่สเปคเบอร์เขาเบอร์เขาตัวนี้จะเป็นอยู่ที่เก้าสิบแอมป์ซึ่งที่กล่องเขาไม่ตีอยู่แล้ว
อ๋อ เก้าสิบแอมป์ อ๋อ แอมแอมเอาโอเคอ่ะแอมเอา เก้าสิบแอมป์เนาะ
ใช่ครับ
เออ
ก็ดูที่รุ่นแบตเตอรี่อันนี้ก็ เจ็ดสิบห้า ดี ยี่สิบหก
อันนี้คือ
ตัวนี้เป็นเบอร์เหมือนกันไม่ใช่แอม
อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่เจ็ดสิบห้าแอมป์
ไม่ใช่
กี่แอมป์เอ่ยอันเนี้ย
ตัวดูนี้ครับผมซูมนะครับ
หกสิบห้าแอมป์
ใช่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นการซื้อแบตเตอรี่นี่ดูตามสเปคแบตเตอรี่ตามแอมจริงอย่าไปดูที่กล่อง
บะ
อ่ะตัวนี้ก็เป็นเบอร์อันนี้ก็ไม่ใช่หกสิบแอมป์อันนี้ก็เป็นเบอร์
อ๋อนี่คือ หกสิบแอลห้าสิบแอมป์อ่า
ใช่ครับ
โอเค
ลักษณะประมาณนี้ครับ
โอเคสมมติสมมติสามแบบใช่ไหม เจ็ดสิบแอมป์เหมือนกันหมดเลย เนี่ยมันมีมันมีแบบน้ำถูกป่ะ
เติมน้ำ
แบบน้ำแบบกึ่งแล้วก็แห้งเลยเนาะ
กึ่งแห้ง ก็แห้งเลยครับ
แล้วอันไหนแพงสุด
แบบแห้งจะราคาสูงกว่า เพราะหนึ่งเนื่องจากกำลังสตาร์ทสูงกว่า ซี ซีเอ
อ่า
สูงกว่าแล้วก็ไม่ต้องเติมน้ำกลั่นไม่ต้องดูแลเขาเรียก
อ่า
free maintenance
ฟรีเลย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นแนะนำให้ใช้แบตแห้งเนาะถ้ามีกำลังใช่ไหม
ใช่ครับ อ่าขึ้นอยู่กับผู้ใช้ครับผู้ซื้อ ว่า ว่าต้องการแบบไหนถ้าต้องการดีเลยก็ต้องแห้งแต่ต้องการเน้นประหยัดก็แบบกึ่งแห้ง ต้องคอยดูแลเรื่องน้ำกลั่นบ้าง
อ๋อ
พอรถวิ่งเยอะก็ต้องดูแลบ้างอาจจะหนึ่งถึงสองเดือนครั้งหนึ่งดูแลน้ำกลั่น
อ๋อ เอ่อเมื่อกี้เราบอก ซี ซี เอ คืออะไรนะ ซี ซี เอ อะไรนะ
กำลังสตาร์ทกำลังสตาร์ท
มันมันวัดได้ไหมมันวัดไงอ่ะ
วิธีการดูค่ากำลังไฟแบตเตอรี่นะครับว่าประมาณไหนถึงเรียกว่าแบตเตอรี่ดีแบตเตอรี่เสีย
อ่าโอเคกำลังไฟเนาะ
ทำให้มันขึ้นค่าก็ได้ อย่างตัวนี้ครับ ตัวแบตเตอรี่ตรงตัวเนี้ยเขาจะบอกบอกเลยว่าแบตเตอรี่เสีย
อ่า
เพราะตัวเนี้ยมันจะบอกเลยว่า ถ้าดีมันจะเป็นเขียวนะครับอันนี้เสียจะเป็นแดงก็คือขึ้นเลยว่าใช้ไม่ได้
อ๋อ เออทิ้งได้เลย
ใช่ต่อให้โวลต์ที่รถยนต์ นะครับวัดแล้วเป็นสิบสามโวลต์หรือสิบสองโวลต์ก็ตาม มันไม่ใช่ว่าใช้ได้มันก็คือแบตเตอรี่เสีย
อ๋อ
อันนี้นะครับเขาเรียกแบตเตอรี่อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้ นะครับ
อ๋อเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้กำลัง
สี่ร้อยสี่สิบเนาะ
ใช่ครับ
โอเค
เห็นไหมครับมันจะอ่านเลยว่าแบตเตอรี่มันใช้ได้คือเขียวเห็นไหมครับ
อ๋อ
ลูกกรนี่มันเสีย คือตัวเลขตรงเนี้ยมันต้องค่าเยอะ
โอเค
ค่าห้ามต่ำห้ามต่ำกว่าสามร้อยนะครับโดยหลักการคร่าวๆนะครับ
อ่า ถ้าถ้าแบบใหม่ๆมันค่าประมาณเท่าไหร่
ห้าร้อยขึ้น
ห้าร้อยขึ้นเนาะ
ขึ้นอยู่กับ แอมป์แบตเตอรี่ว่าใช้กี่แอมป์มันจะขึ้นไปตามอ่านประมวลผลตามกำลังไฟของแบตเตอรี่ลูกนั้นๆว่าใช้กี่แอมป์
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคได้ได้อ่ะ
ครับอันนี้ก็อยู่ปกติโวลต์อยู่สิบสอง
ลองดู
ก็ถือว่าใช้ได้
อ่า
นะครับที่ใช้ได้
โอเค
นะครับอันนี้ก็ถือว่าใส่รถสตาร์ทติดแน่นอน
โอเคใช้ได้เนาะ อืม ซื้อซื้อแบตไปแล้วเนี่ยจะทำไงให้ให้แบตมันอยู่นานๆเออ อย่างสามสี่ปีที่เขาใช้งานอ่ะมีมีเคล็ดลับไหมเอาเคล็ดลับดีกว่า
เคล็ดลับการใช้งานแบตเตอรี่ให้ทนนะครับก็คือหนึ่ง
นั่นนั่นนั่น
ใช้งานอย่างต่อเนื่องทุกวันนะครับโดยระยะทางก็คือประมาณสักห้าสิบกิโลถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตร นะครับ
อ่าห้าสิบถึงหนึ่งร้อย
ประมาณนี้นะครับ การใช้งานแบตเตอรี่ก็จะได้นานนะครับแล้วก็ดูน้ำกลั่นเขาอย่าให้อย่าให้ต่ำกว่าระดับที่
แล้ว
แบตเตอรี่เขากำหนดไว้
อ๋อแล้วแล้วถ้าเกิดไม่ได้ออกไปไหนอ่ะอย่างพี่เงี้ยโควิดเงี้ย
อ่าอย่างน้อยก็หนึ่งอาทิตย์ก็ควรสตาร์ทไว้สักหนึ่งถึงสองครั้ง
ต้อง
นะครับต่อหนึ่งสัปดาห์นะครับเพื่ออะไรเพื่อให้แบตเตอรี่มีการชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่
อ๋อ
เมื่อแบตเตอรี่คุณติดตั้งแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะมีการติดตั้งเพื่อการใช้งานไฟมันจะคายออก แต่ถ้าไม่สตาร์ทเลยปุ๊บเนี่ยมันไม่มีการปั่นไฟของไดชาร์จเข้ามาที่แบตเตอรี่เลี้ยงระบบไฟเขา
อ๋อ อ่า อ่า
ทำให้แบตเตอรี่เนี่ยอายุการใช้งานจะสั้นลงแต่ถ้าสตาร์ทสม่ำเสมอเนี่ยอายุการใช้งานจะนานขึ้น นะครับ
อ๋อ
เราคอยดูเรื่องระดับน้ำกลั่นเขานะครับ เท่านั้นเองใช้แบตเตอรี่คุณก็ใช้งานได้นานนะครับ
ยังยังไงนะ
ก็ให้ลูกค้าดูแลเรื่องเรื่องระบบไฟภายในรถก็พวกไดชาร์จไดสตาร์ทสายพาน
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือลูกค้าก็ต้องเช็คดู
ไอ้รถมันสมบูรณ์เหมือนกันเถอะ
ใช่ให้รถสมบูรณ์ดูไหมดูว่ามีไฟรั่วไหมหรือไปติดตั้งอุปกรณ์อะไรมาแล้วช่างเขา อ่าต่อดีหรือเปล่า เพราะไม่งั้นมันก็จะมีผลกับแบตเตอรี่ด้วย
อ๋อ อันนี้อันนี้ถ้าลูกค้าสนใจยังไงเนี่ย มาที่ร้านหรือเรามีบริการไง
อ๋อก็ที่ร้านสะดวกก็มาติดตั้งที่ร้านก็ได้นะครับแบตเตอรี่นะครับก็มีจำหน่ายนะครับ
อาจจะปิดแล้วอ่ะ
ทุกยี่ห้อนะครับ แล้วก็แล้วแต่รถที่เข้ามานะครับมีให้เลือกหลายชนิดนะครับแล้วก็เราสามารถมีบริการเปลี่ยนแบตเตอรี่นอกสถานที่นะครับในบริเวณนะครับก็คือ
อ่า
แถวตลาดมีนหทัยราษฎร์นิมิตรใหม่
สุทวงศ์อ่า
ร่มเกล้าสุวิทวงศ์นะครับก็จากร้านไประยะประมาณสักสิบกิโลโดยประมาณนะครับก็ไปเปลี่ยนบริการให้ฟรีนะครับไม่มีค่าบริการนะครับ
อ๋อ ปีนะปีเนาะโอเค
อ่าครับผม นะครับก็เปิดทุกวันนะครับ เปิดทุกวันนะครับตั้งแต่ประมาณเก้าโมงเช้านะครับ ถึงประมาณหกโมงเย็น
หกโมงเย็น
ครับผมหรือว่าโทรนัดหมายล่วงหน้าได้นะครับถ้าเกิดว่าต้องการนอกเวลาหรือว่าตอนเช้าอะไรเงี้ยครับโทรนัดเวลาได้นะครับ
ก็
นี่เลยนะคะเบอร์
ฝาก
เบอร์หน้าร้าน
ฝากเพจนะฝากเพจนะ
ฝากเพจอุ่นใจแบตเตอรี่มินบุรีด้วยนะคะเป็น Facebook นะคะ
ทางร้านตรวจแบตเตอรี่ฟรี
อุ่นใจแบตเตอรี่
ใช่ค่ะ อุ่นใจแบตเตอรี่มีนบุรีค่ะ
แต่ว่าทางร้านก็มีบริการตรวจเช็คแบตเตอรี่ให้ฟรีนะครับ
อ๋อร้าน
ถ้าไม่มั่นใจว่ารถมีปัญหารถเสียแบตเตอรี่เสียไหมไม่มั่นใจมาตรวจเช็คแบตเตอรี่ฟรีที่ร้านได้ครับ
อ๋อโอเค
นะครับเราก็จะมีเครื่องมือตรวจวัดให้ว่าเป็นที่แบตหรือเป็นที่ไดชาร์จนะครับ มีการตรวจวัดให้
โอเคโอเค
อย่าลืมมาอุดหนุนร้านอุ่นใจแบตเตอรี่นะครับผม ขอบคุณครับผม
ให้บริการนะคะ
เอ